มาแล้ว ขอบคุณของฝากจากจันทบุรีนะคะ ส่งตรงมาจากสวนเลยนะคะ ที่จันทบุรีนะคะ ขอบคุณน้องสาวที่น่ารักนะคะ ได้ส่งมังคุด ทุเรียนทอด ทุเรียนสดมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขายของขายดีขายดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ จ๋าจ๋าดูได้ไงว่าแม่เดินมา ฮะ ถ้าออกมาข้างนอกนะคะ แล้วร้องได้ยินเสียงแม่เดินมาแล้วร้องเอาวางชนวิเศษลูกชนวิเศษ ไผ่ทอง หอมพี่เขา เห็นแม่เดินออกมาแล้วร้อง เขารู้ได้ยังไงไม่รู้อ่ะแม่เดินเข้ามาแล้วร้องเลยรู้เดินมาหาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย เล่นละเล่นละเล่นของเล่นละอ่าชินจัง ชินจังไปเล่นแล้ว เพิ่งได้ออกจากห้องนะคะเพิ่งเสร็จงานไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วอีคิวซังปีนเข้าห้องเหมือนเดิมละ ขวัญใจด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าออกมาหมดแต่ไม่เห็น อ้าวลี่เรียกมาได้ไงลูกลี่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลี่เข้าก่อนจ้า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  อากาศดีมากเลยฝนตกนะคะตอนนี้ ฝนกำลังตกเลยอากาศดีมากๆเลย นอนฟังเสียงอึ่งร้องแล้ว <laughs> จะมีเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียดร้องอุ้ยธรรมชาติดีดี เอ๊ะวิเศษก็ชอบอ่ะลูกนอนสบายเลย นั่นก็เล่นกันใหญ่เลยอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วยายอ้วนของเรามาแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเอามะลิก่อนลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จ๋าจ๋าจ๋าอยู่ตรงนี้ก่อนลูก อ่ะเพชรเพชรเพชรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพชรเมื่อกี้เห็นหอมอยู่น้องอยู่ดีน้องเพชร มีการสะกิดหัวน้อง อุ้ย เพชรนี่ ร้ายจริงๆ ใช่ไหมน้องพลอยน้องพลอยยังไม่เห็นร้ายเลยเนาะ ช่วงนี้อากาศกำลังดีมากเลยนะคะฝนตกอากาศกำลังดี มาแล้วมาแล้วยายตัวแสบขวัญใจมาแล้วไปไหนมาขวัญใจไปไหนมา เขาปีนเข้าเข้ารูประตูได้นะคะ เสร็จหลับกินข้าวอิ่มแล้ว ชินจังมานี่หน่อยแล้วชินจังมา จ๋ามาแม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วยโอ้อาหอมหอม หอมกับพี่กล้วยหอมลูก หอมกันเร็ว พี่กล้วยหอมหอมหนูลูก หอมหนู ชินจังมานั่นชินจังอยู่นั่น ชินจังอยู่นั่น อ่ะค่อยๆเดินเดิน slow motion มาเดิน เดินมาหาแม่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เปิดไฟไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าประมาณสักทุ่ม ทุ่มสองทุ่มนี่ก็จะเปิดไฟไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแมงเม่าจะมากันเยอะเลยนะคะแมลงจะมากันเยอะเลย เสร็จงานก็รีบถ่ายคลิปให้พ่อแม่ได้ดูกันแห้งๆจ๋า เอาพ่อแม่จะได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไม่ลงคลิปเดี๋ยวพ่อแม่คิดถึงใช่ไหม มาลงลงเดินลงเดินอ่ะลงเดินลงเดินอ่าอ่ะเดินเดินเดินลูกเดินเดินข้างล่างดูสิอ่ะกล้วยไข่หลบกล้วยไข่หลบ นั่นนั่นน่ะเด็กขวัญใจวิ่งใหญ่แล้ว ขวัญใจวิ่งแล้ว ชินจังเริ่มจะเล่นแล้ว อ๋อหนูจะปั่นนะลูกชินจังปั่นได้ เฮ้ย ชินจังปั่นได้ลูกเก่งมากเลย โอ้โห อันนี้ชินจังนะคะเนี่ยไม่ใช่อีคิวนะ ชินจังปั่นได้อ่าเก่งมากเก่งมาก เก่งจริง เสียงใครทะเลาะกันอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูซิไปดูซิเอาเอาดูดูชินจังก่อน ชินจังดูปั่นดูปั่น โอ้ยดูนะคะ แมวพิการ ฟื้นฟูมาได้ขนาดนี้ก็เก่งมากๆแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน เสียงเจ้าเพชร เจ้าเพชรกับมานะ ทะเลาะกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วชินจังมาแล้ว เป็นเรื่องปกติ <laughs> เรื่องปกติของบ้านนี้มาแล้วโอ้น้องพี่ตามแล้ว โอ้ยพี่กีวีพี่กีวีก็เดินไม่ได้นะคะเหมือนเดิมนะคะ ทำกายภาพกายภาพบำบัดแล้วก็ยังเดินไม่ได้ ชินจังเขามีโอกาส เดินได้ถือว่าดีมากๆนะคะ ก็กีวีไม่เป็นไรกีวีเขายังเดินขาหน้าได้ ไปไวด้วยนะคะกีวี ส้มซ่าอยู่ในนั้น เป็นที่นอนของเขา ไผ่ทองไผ่ทองค่อยๆปรับตัวนะลูก ค่อยๆปรับตัวนะอ่ะกีวีมากีวีหาไผ่ทองหน่อยลูกแล้ว ของกล้วยไข่หอมพี่กล้วยไข่ลูกพี่กล้วยไข่ เฮ้ยมีสะกิดกันมีสะกิดกัน มีสะกิดกันด้วย อ้าว อ้าวนี่อะไรลงมา มันเลยประตูแล้วนี่นี่นี่รูเข้าไปตรงนี้มันเลยแล้วมันเลยแล้วลงมาลงมา ขวัญใจลงมา ลงมาเร็ว อ่ะ นี่นี่รูตรงนี้ <laughs> ว้าแต่ละคน เออ อ่ะหนูเดินกับเขาลูกเดินกับเขาไปไปไปเดินกับเขาเดินกับเขาเออเดินกับขวัญใจนี่ เดินกับขวัญใจลูกไปอ่ะเดินดูนะเป็นยังไงบ้าง เดินดูนะลูกนะ มาแล้วมาแล้ว กีวีมาแล้วกีวีมาแล้ว อืม มีโอนะคะมีโอดมก้นน้องมีโอตัวใหญ่มากจะถึงคิวทำหมันแล้วนะ จะถึงเวลาทำหมันแล้วนะคะมีโอเนี่ย แต่ยังไงก็เอาสาวนี้ทำก่อนสองสาวนี้ทำก่อน แต่สองสาวนี้ยังไม่มีใครดมก้นเลยนะเนี่ย <laughs> สองสาวต้องเอาสองสาวนี้ทำก่อนนะคะอันดับแรก ตัวผู้ยังช้าได้อยู่ อ่ะสะกิดสะกิดน้องให้น้องไปใกล้ๆด้วยลูก ไอ้เจ้ายายยายขวัญใจเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วดูนะเนี่ย เดินได้ดีมากเลยนะคะ ส่วนเจ้าอิคิวซังอะขี้กลัว ตัวเองแข็งแรงดีแต่ขี้กลัวนะคะ นี่เนี่ยเดินเดินวนได้แล้วด้วย อืม นี่เก่งมากเก่งมาก เก่งที่สุดเลย อ่ะมามามาแม่อยู่ทางนี้ลูกเอาชนชนเขาชนเขา <laughs> เดินไม่ได้เห็นเหรอลูก ชนเขามาหาแม่แม่อยู่ทางนี้ แม่อยู่ทางนี้ค่ะ นี่พี่วิเศษนอนอยู่นี่ อ่ะดูเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนดี เขาจะไปไหนถูกตะวัน ตะวันน้อย ตะวันก็โตเป็นหนุ่มแล้ว อืม นี่แหละช่วงช่วงเย็นเสร็จงานเสร็จอะไรก็พาออกมานะคะเพราะช่วงกลางวันเห็นแม่แกงงานค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พอช่วงเย็นก็ถึงจะพาออกมาเดินให้เขาเดินนะคะเล่นตรงนี้แหละพอจะนอนแล้วค่อยเข้าห้องนอนนะคะ ส่วนวิเศษก็นอนกับแม่ ในห้องเหมือนกันนะคะ ก็ใส่กรงครอบไว้ วันนี้อากาศดีฝนตกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่ support แล้วก็ให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ น้องๆ เจ็ดสิบเก้าชีวิตนะคะน้องหมาอีกสิบนะคะ ขอบคุณที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ